ทำแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลาค่ะ Green curry with uh, coconut milk อืม fish ball ก็จะเติมใบโหระพานะคะ ปาริดาชอบน้ำแห้งๆนะ อันนี้เราจะกินกับข้าวสวยหรือกับขนมจีนก็ได้ กับแผ่นนานก็ได้โรตีก็ได้นะ อร่อยมากๆ ชิมแล้วอร่อยมากๆ สุดๆ หอมเข้มข้น วันนี้เราจะกินกับเส้นขนมจีนนะคะ ลูกชิ้นปลาเนี่ยเราพอดีเรามีเนื้อหมูด้วย แล้วก็ใส่เนื้อหมูด้วย โอ้ยข้นฟุดฟุดชอบข้นจริงๆนะ ถ้าแกงกะทิแกงอะไรยิ่งโอ้โหหนักเลยปลาดาเนี่ยอืมมาทานกับปาริดาเด้อ อย่างหอมอย่างนัวเลยสุดๆเลยเนี่ย ลูกชิ้นปลาอย่างดี อืม คือเครื่องดื่มคืออะไร อันนี้น้ำผลไม้ที่เหลือนะ อืม แล้วก็อะไรที่เหลือเหลือแถวเนี้ย เราก็มาทำเป็นเครื่องดื่ม มาค่ะเพื่อนๆ มาทานกับปาริดาเด้อ นี่ ลูกชิ้นปลาอย่างดี ขนมจีนเอาอุ่นๆ น่าจะอุ่นๆ พอกินได้แล้วแหละ อืมนะ กาแฟน้ำตาลนิดนึง ใส่กะทิเพื่อความหอมมันอร่อยแทนขนมนะ อืม อันนั้นก็เครื่องดื่มผลไม้เจือจาง แอปเปิลนะ เจือจางด้วยน้ำโซดานะอืมอืมลูกชิ้นยอดเยี่ยมเลย ถึงว่าขายแพง อืมแต่ปายาก็ซื้อมันมันนิดเดียว เอาเฉพาะพอกินครั้งหนึ่ง อันนี้มันเป็นอ่าแกงเขียวหวานใส่ขนมจีนมากกว่านะ นุ่มเด้งอร่อย มันดีไหมนุ่มเด้งอะ <laughs> อืม หอมอร่อยมากๆ อยู่กรุงเทพมันก็อย่างเงี้ย จะกินอะไรมันก็มีให้กินทันที แต่ว่าเธอพวกผักผลไม้อะไรเนี่ยมันก็สู้ เราเก็บจากต้นที่สวนเราไม่ได้อะอืม <laughs> อืม อืม อันนี้ กาแฟใส่กะทิ ว้าว สุดยอด สุดยอด ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม หอมอร่อยมากๆ นี่แทนขนมไปเลยนะเนี่ยอืมนะ อันนี้ก็น้ำผลไม้หนักโซดา ใช้โซดาเยอะนะค่อนข้างค่อนข้างจืดแต่ ซ่าๆดี นะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาเยี่ยมชม ขอให้ได้รับความสุขความเพลิดเพลินนะคะ กินข้าวอร่อยนอนหลับกันทุกท่านนะ Thanks so much, my friend. See you next video. Bye bye.